ใครใครมี เอ อี ดี ไหมครับ
มีครับ
เอาให้ไม่ได้
ไอ้ชุบเหรอครับใครนี่
ให้ชุบชุบเลยก็ได้ครับ
จะหมอหรือ
แอลลี่เราเร็วแอลลี่เราเร็ว
จะหมอ
พี่
จะจะหมอหรือว่า จะหมอหรือว่าจะจะชุบครับ
ชุบค่ะชุบชุบ
ปล่อยก็ได้ครับเดี๋ยวผมชุบให้
พี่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 มันปล่อยไงอ่ะพี่
เอ่ออันนี้ครับเอาเอาเนี่ยก็คุณก็เอาขาตั้งฉากครับแล้วคุณก็เอาขาลงทีละนิดทีละนิด
ฮะ
ปล่อยลงครับ
มันเอ้า
ยกขาสูงๆครับแล้วยกขาสูงๆครับแล้วค่อยปล่อยลง ค่อยๆหย่อนลงทีละนิดครับยกขาเนี่ยยกขาชีวิตจริงครับเนี่ยยกเงี้ยผมยกอยู่เนี่ยผมยกให้คุณดูอยู่เนี่ย เร็วครับเร็วเร็วคุณคุณได้ยินผมปะเนี่ยคุณยกใช่ปะค่อยๆปล่อยเนี่ยค่อยๆปล่อยเนี่ยปล่อยเงี้ยปล่อยลง
พี่อะไรอ่ะ
เอ้า
เขาจินตนาการอะไรอยู่อ่ะ
ก็คุณถามว่าปล่อยศพไงไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ชุบกันได้ไหมอ่ะ
เอาชุบได้ครับเนี่ยผมปล่อยคุณปล่อยศพนี่ไง
มันปล่อยยังไง
ปล่อยเร็วๆลูก
ต้องปล่อยก่อนนะครับต้องปล่อยก่อน
ปล่อย
ยกยกมือขวาขึ้นมาครับคุณนั่นก็คุณคนอุ้มยกมือขวาขึ้นมา
มือขวาย
กยกยังครับยกยัง
ยกยกแล้วครับ
ยกยกขึ้นมา
ยกแล้ว
พูดว่า
ว่า
ซาบูซาบูซาบูเฮ ลองพูดดูครับลองพูดดู
มันปล่อยไง
เนี่ยคุณต้องไม่คุณคุณต้องทำมือแบบชี้ไปข้างหน้าด้วยนะครับแบบมือมือแรงชี้ติดกันแล้วคุณก็มองไปที่มือแล้วคุณก็บอกซาบูซาบูซาบูเฮเนี่ยแค่นี้ครับแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดเลยเดี๋ยวเกิดเลย
อะไรเกิด
เนี่ยเกิดเลยเนี่ยเพื่อนคุณเนี่ย
ไม่
เรียกหมอกูเกิดแล้วเนี่ย
เอาเร็วคุณ
ไม่มันปล่อยไงอ่ะ
อ่าคุณพูดคำง่ายๆก็ได้ใครก็ได้มาเดี๋ยวคุณคุณจูแขนขวาไว้เหมือนเดิมแล้วก็บอก
อ่าโอเค
ไงอ่ะ ไงอ่ะแค่นี้ครับแค่นี้
อะไรอ่ะ
ไงอ่ะแค่นี้ครับเนี่ยแค่นี้
หอย
อันนี้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไงอ่ะแค่นี้ไงอ่ะแค่นี้ครับ
หอยอ่ะ
ไม่ใช่ครับโอ้โหลิ้นเป็นไรครับ
มึงมึงขึ้นรถแล้วขับไปโรงพยาบาลอ่ะ ถึงแล้ว
ลบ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 
ไปมาลบ
เอาชุบให้อ่ะ
เก็บเก็บรถเก็บเก็บรถ
แล้วมันปล่อยปล่อยไงอ่ะ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
คุณต้องคุณต้องพูดแบบชูปาปีมูยิงโย
เอา
ถือว่าคุณติดหนี้ชีวิตผมครั้งหนึ่งนะครับคุณเอลลี่
ไม่ไม่ชื่อลิออย
ขอบัตรประชาชนคุณที่โดนชุบหน่อยครับ ผมได้ตามเอลลี่จากคุณไง
อะไรครับ
เพราะว่าดูคุณและน่าอยู่บ่อยกว่าเขาผมขอบัตรประชาชน
ไม่อยู่ครับไม่ค่อย
อยู่ครับอยู่ครับขอบัตรประชาชนด่วนเลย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  ไม่ใช่ละอย่างนี้ไว้ใจกันไม่ได้แล้วคนเราอ่ะ
รถลบพี่แจ็ค
เข้ามาครับ
คุณครับขอขอบัตรประชาชนผมจะไปนี่ครับโอ้ยขอบคุณครับผม สูงร้อยหกสามต่างกันประมาณสิบสิบสามเอ้ยสิบมันสิบเจ็ดเซนนะครับไหวอยู่
อะไร
ว่าไงครับคุณดูมีปัญหาอย่างนะครับเนี่ย
ปัญหาอะไรอีกครับ
อยากมีเรื่องหรือว่าอยากมีอะไรครับ
คุณเป็นไรอ่ะ
ไม่คุณอะเป็นไรครับคุณจะมาบิดค่า เอ ดี ผมได้ไงเนี่ย
ฮะ อะ
จ่ายมาครับหนึ่งหมื่น
หมื่น
หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า
ไม่พี่พี่หายเหลืองยังน่ะหายเหลืองยัง
อะไรนะครับ
พี่หายเหลืองยังช่วงนี้ เหลืองบ่อยไหม หายยัง
ฮะ
หายยัง หายยัง
ใครเนี่ยคุณคือใคร
เหลืองอะไรมึง
อะไรคือเหลืองอ่ะ
อ่ะพี่พี่หายเหลืองเอาก็ว่าก่อนพี่เหลืองบ่อยดิ
เดี๋ยวนะ
ไม่ก็พี่
เอลลี่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่รู้เอลลี่อะไรหนูชื่อดิปออย
เอลลี่เอา L เอา A double L เนี่ยแล้วก็ Y ใช่ไหม
ใช่ครับนี่หนูชื่อดิปออย
ลูกไอ้เหี้ยเคนี่หว่า อ่า
เต็มปากเต็มค
เอาแล้วสรุปพี่หายเหลือง
ได้
ำสรุปสรุปเหลืองคืออะไรคะอยากรู้มั้งอะ
อยากรู้ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณมาเหลืองกับผมไหมล่ะ
อะไรวะแอลลี่คืออะไรวะ
พี่หนูชื่อดิปออยพี่เลิกพูดชื่อนี้ดิ
เถอะ
เอา
เนี่ยเพื่อนคุณเขาเหลืองไปกับผมแล้วรอบนึงคุณจะเหลืองด้วยไหม
ใช่เหรอ
ใช่วันนั้นเขาเหลืองกับผมทั้งวันเลย
ฮะ
เขาเหลืองใส่ผมทั้งวันเลย
ไม่ไม่ใช่แล้วมั่วนะอันนี้
ตอนผมยังอยู่ที่ชาติที่แล้วอดีตอดีตชาติอ่ะผมเจอเขาไง
เอาอย่างนี้เราเราสองคนก็เคยตายแล้วเหรอ
ใช่ครับนี่คือ New World นะหนูรู้ไหมเนี่ย
โอ้
ว่าแล้วไม่งั้นหนูจะหน้าเด็กลงได้ไง
ว่าเกิดมาชื่อไม่เหมือนเดิม
แต่พี่หน้าเหมือนเดิมเลยปะ
พี่หน้าเหมือนเดิมจริง
หมายถึงเราเหมือนเดิม
เปลี่ยน ฮะ
หมายถึงเราเหมือนเดิม
ฮะ
โอเค
หูไม่ดีอ่ะช่วงนี้
ขอโทษแล้วกัน
หูไม่น่าดี
ที่มันไม่ได้หล่อบาดใจอ่ะขอโทษแล้วกันนะ
โอ้ยคำคมบาดตูด
ใครจะไปหล่อแบบเหมือนหนุ่มหน้าสามเอ็ดวะ เบื่อวะ
ไหนพี่พี่หมายถึงคนแก๊งพี่เวียนหน้าสามเอ็ดเต็มเลย
เนี่ย หล่อๆทั้งนั้น
อ๋อคนนี้ที่มึงบอกว่ามึงแอบชอบเขาใช่ไหมที่นู่นอ่ะ
ไม่ไม่เคยค่ะไม่เคย
อ๋อแต่
โอ้ยเขามีฟงมีแฟนเขาจะมาชอบผมได้ไงครับ
ไม่เคยพูด
อ๋อคนนี้ที่มึงพูด
โอ้ยพี่
ไม่เป็นไรมึง
หนูไม่เคย
โอเคโอเคอ๋อเรื่องนี้ห้ามพูดใช่ไหมได้
ไม่หนูไม่เคยพูด
โอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษอ๋อไม่ได้ชอบครับพูดผิด
แล้วผมไม่เคยเจอคุณเลย
ชอบลงคนแบบเหลืองทั้งวัน
เอ้า หนูก็เหลืองนี่
ไม่หนูไม่เหลือง เหลืองคืออะไร หนูแค่เดินไม่ได้เฉย ขาหาย
แล้วคนนี้ทำไมผมไม่เคยเจอคุณมาคุณรู้จักกันได้ไงเนี่ย
รู้จักที่โน่นนะครับ
เอาเหรอ
หนูเพิ่งรู้จักเขาได้กี่เดือน
ผมขอผมขอยืมสูทคุณใส่ได้ไหมครับ
อะไรแล้วสูทที่ใส่อยู่มันไม่ดีเหรอ
ไม่สูทเนี้ยสูทเนี้ยผมอยากเท่อะได้ไหม
เอออ่ะไม่แล้วที่ใส่อยู่มันไม่เท่หรอ
ก็อยากลองดูครับ
เกมเกม
ไม่ไม่
ว่าไง
ตัวเพื่อน
ในตัวกูเนี่ย
สรุปเหลืองคือเฮียอะไรวะไม่รู้เลย
ฮะพี่ไม่รู้จริงดิพี่ไม่รู้หรือพี่แกล้ง
เหลืองเหลืองคือคนคนที่เป็นฝ่าย
โง่
อันนี้เดี๋ยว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 พบกับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ต้อยสิทธิ์ฉ่อย
อนุรักษ์นิยม
ผู้วิจัยงานงานนี้โดยเฉพาะเดี๋ยวให้เขาอธิบายครับเชิญครับ
เหลือง คือฝ่ายอนุรักษ์นิยมครับ
หนูไม่รู้จัก
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ที่
ต้อยอะ
ว่าไป
ที่ไม่ยอมให้ประเทศเราเปลี่ยนแปลงครับ
ฮะ
ว่าไป
อะไรวะ
คือเหลืองครับ เหลืองคือฝ่ายอนุรักษ์นิยมครับ
ฮะ
ที่ที่จะเป็นแบบความคิดแบบรุ่นเก่า ที่แบบไม่ยอมให้ประเทศแบบขับเคลื่อนไปข้างหน้าครับ
เขาอ่านหนังสือเล่มไหนวะ
อันนั้นเขาเรียกสลิมด้วย
อ่ะใช่เหรอ
อ๋อเพื่อนผมดูหัวข้อมาผิดครับเดี๋ยวเอาใหม่แป๊บนึงหรือไม่อันนี้มันหัวข้อการเมืองเดี๋ยวผมผัดแป๊บนึงเปลี่ยนหน้าก่อนเอาเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เหลืองเหลืองคืออาการของคนที่เอ่อได้รับ ที เอช ซี เข้าไปเยอะครับทำให้เกิดการวิงเวียนที่ไม่สามารถเลือดที่ไปสูบฉีดสมอง
อันนี้เราเลือกถูกเลยใช่ไหมครับพี่แจ็ค
อืมศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
รู้สึกตัวครับ
โอเค
ว่าไปงานวิจัยล่าสุดอะมึงให้คนดูดพร้อมมึงให้คนดูดพร้อมกันลมเดียวกี่คนไอ้ต้อยบอกไป
โดดพร้อมกันลมเดียวเอาประมาณสี่คนครับ
เป็นไงเป็นไง
คือ
คนแรกเป็นไงคนแรกเป็นไง
พ่
คนแรกเป็นไง
ห้องห้องห้องหนึ่งหนึ่งตารางวาครับพ่นพ่นควันแบบว่าเต็มห้องเลยแล้วสูบเอา
คนแรกเป็นไง
ดมเอาเดี๋ยวคนคนแรก คนแรกแบบว่าทิปแล้ว
อ่า คนแรก
ปะพระเจ้า
คนแรกทิปดีหรือว่าทิปหลอน
กูดทิปครับ
โอเคกูทิปนะ
คนแรก
แล้วคนที่สองว่าไง
คนที่สองอาจจะ bad trip นิดหน่อยครับ
อ่าโอเค
เราช่วยประคองกันได้
อ่าโอเคยังยังกูกลับมาอยู่นะเออยังดึงกลับมากูทิปได้อยู่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ่าโอเค
แค่เปิดเปิดเพลงให้ฟัง
คนที่สามเป็นไง
นี่พูดไม่รู้เรื่องแล้วครับเพราะว่าแบบเข้าในพังครับ
มือใหม่มือใหม่คนที่สี่มือใหม่
แล้วคนที่สี่อ่ะ
คนที่คนที่สี่นี่รู้สึกจะเหลืองครับ
ผมไม่เคยดูดเลย
เหลืองเหลืองเหมือนพี่คนนั้นปะ
โอ้น้อง
คนนั้นอะ
พี่อ่ะ ลมเดียวอ่ะฟูจิอ่ะน้องรู้จักปะลมเดียวอ่ะ
ลมเดียวล่วงนี่ปะ
ไม่ล่วงครับน้อง
ลม
ลมเดียวอะ
แบบโอ้พอละ
เดินตรงบอกไปเดินตรง
เออเขาเดินดงกันครับน้องรุ่นพี่ไม่มีหรอกครับมาสองลงสองลมรุ่นพี่เขาเดินดงกันครับ
ไม่มีไอครับ
เขามีแต่เดินทุดงทั้งนั้นแหละ
จุบแค่สองสามทีพอที่เหลือเดินตรงอ่ะ
ปอดพี่นี่ใหญ่กว่าเมืองนี้อีกนะเอาจริงอ่ะ
เอาดี
เอาจริง พี่หายใจเข้าทีนี่แบบลมเข้ามาอยู่ในในในท้องพี่มาแบบหลายหลายอยู่อะหลายอยู่อะหลายตันอะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไหนโชว์ไหนโชว์ไหนโชว์ก่อน
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับผมไม่ไม่ไม่สารเสพติดครับผมเป็นนักกีฬาออกกำลังกายทุกวันฟิตครับฟิตร่างกายจัดผมวิ่งวันละสี่ร้อยกิโลอะวิ่งไปกลับอะ
ต้องโชว์ซาวหน่อยโชว์ซาวหน่อย
อันนี้ไม่ใช่สารเสพติดนะครับมันเป็นพลังธรรมชาติครับ
เขาเรียกว่าเขาเรียกผมว่าปอดแต่งอะผมไม่รู้เขาตั้งให้ผมได้ไงปอดแต่งอะอะไรไม่รู้ปอดแต่ง
ปอแต่ง
ใช่ครับ เขาบอกว่าเขาเขาเขาใส่คาบูเอ็นโปในในลำคอมด้วยเขากะให้ผมไล่นมหนู
ไปไหนแพท
ฮะ
จริง
สรุปมึงได้สาระยังตรงนั้น
เขากันวอดด้วย
ไม่ได้เลยเลย
กันหนาไปบางไปวะพี่
เออเดี๋ยวน้ำมันหนาเดี๋ยวน้ำมันบางไง
คุณคุณไม่เข้าใจตรงไหนครับ คุณไม่เข้าใจคำศัพท์ที่ผมอธิบายแล้ว
คนอื่นเปิดมาปอดอาจจะเป็นแบบสีแบบสีออกน้ำแบบเลือดหมูเลือดหมูใช่ป่ะผมเปิดปอดปอดมาเนี่ยสีเขียวนะ
ปอด
ถ้าผมผ่าปอดมาเนี่ยถุงลมผมเป็นสีเขียวนะ
ทำไมอะพี่
เก้จัดเลยเก้จัดอะ
ผมมีโชคถุงลมด้วยนะแบบแบบเปิดปิดเปิดปิดอ่ะ
เออเออ
จะเอาลมเดียวหรือสองลมอ่ะผมมีสวิตช์ด้วย
ไหนพี่ถอดเลยดูปอด
อยากได้อยากเห็นนะครับ
ครับ
อยากเห็นก็มาล้วงเลยครับ
เอารีบเก็บรถด้วย
เออไปเก็บรถก่อนเถอะเราอ่ะ
เอ้า
มันไม่ได้เหมือนที่นู่นนะ
เขียนสู้มือเลย
ว่าคนเนี้ยว่าคนที่ไปเก็บรถเนี่ยต้อยว่าลมเดียวเพื่อน
ลมเดียวเพื่อน
ลมเดียวนอน ดูไม่หมด
ไม่ตื่นด้วยปึกไม่ตื่นด้วย
เออดูไม่หมดด้วยโดดร่มด้วยเฮียแบบโดดร่มอ่ะไอ้
รุ่นนี้ลมลมเดียวยังไม่ถึงเลยเฮียครึ่งทางอะไอกันแล้ว
เห็นภาพเลย
ไหนไหนปอดพี่อ่ะ
พี่ไม่พี่ไม่สามารถที่จะออกมาโชว์สาธารณะได้ครับเพราะปอดพี่มันแต่งนะมันต้องดูในห้องวิจัยครับ
อันนี้อันนี้ปอดน้องเหรอ
ฮะ
ใช่ครับ
อันอันนี้ปอดหนู
ฮะ
ปอดปอดน้อง
What the fuck
ไม่ก็กลัวจมน้ำกลัวจมน้ำ
ไอ้ที่ปอด
เฮ้ยเดี๋ยวเอางี้หนูหนูเอางี้เดี๋ยวถ้าเพื่อนพี่ไปว่ายน้ำที่ทะเลอ่ะหนูไปกับเพื่อนพี่ได้ปะเพื่อนพี่จะได้ไม่จมไงหนูได้แบบประคองเพื่อนพี่ได้ไง
ว่ายไม่ค่อยเก่งว่ายน้ำไม่เป็น
พี่ว่ายน้ำไม่เป็น
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับ
พี่เกาะได้ไหม
แต่แต่หนูอย่าขยับนะพี่พี่ขอมุมนี้แหละหนูอย่าขยับนะพี่หนูอย่าขยับนะพี่ขอมุมนี้แหละนะมันจะได้ไม่อนาจาร
นี่อันนี้ปอดปอดแต่งบ้านเนี่ยปอดแต่งป่ะ
พี่ขอมุมนี้แหละพี่ว่าพี่โอเคกับมุมนี้แหละ
โอเคโอเค
โอเคอย่าขยับนะ
เนี่ยดูพี่มึงดิเนี่ย
อะไรอ่ะไอพี่พอจะมีตังค์ให้หนูไหมอ่ะ
ปอดโบใช่ไหม jak
อืมมีใส่โบใส่ใส่โบ
โบคู่อ่ะโบคู่อ่ะ
ไอ้เพื่อนเดี๋ยวกูถ่ายรูปเก็บไว้ดูเก็บถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานของเพื่อน
อันนี้ปอดแต่งของจริง
ทำไมมันมีหิมะด้วย
นี่คุณ คุณใส่ระบบถุงลมมาด้วยครับ
อ่ะได้ครับสองถุง
มีแอร์แบ็กด้วย
มีมีอะไรครับ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
อย่าบังที่หลบหน่อยพี่